ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน
ในหลวงหรือพระเจ้าอยู่หัว เป็นชื่อที่ชาวไทยเรียกกันมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยแห่งราชวงศ์จักรี มีประวัติอันยาวนานตั้งแต่เริ่มก่อตั้งราชธานี รวบรวมแผ่นดิน แผ่ขยายราชอาณาจักร จนพัฒนาเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นสถาบันที่มีความเกี่ยวพันกับประเทศไทย และผูกพันกับประชาชนมาโดยตลอด พระราชจริยวัตรของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงปฏิบัติเพื่อคนไทยและผืนแผ่นดินไทย จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมคนไทยถึงเรียกพระมหากษัตริย์ว่าพระเจ้าอยู่หัว อันมีความหมายเปรียบดังพระพุทธเจ้า ที่ชาวไทยต่างยกย่องเทิดทูน และบูชาเหนือสิ่งอื่นใด การจะเป็นบุคคลอันเป็นที่รัก และเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนทั้งประเทศนั้นมิใช่เพียงแค่มีสถานะ เป็นพระมหากษัตริย์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีคุณธรรมของนักปกครองด้วย พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ล้วนแล้วแต่มีพระราชปณิธาน มุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศ ดังที่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดช พระบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระปฐมบรมราชโองการ เมื่อครั้งขึ้นครองราชย์แก่ปวงชนชาวไทยไว้ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณวดินทรเทพยวรางกูล ในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ 9 ได้สืบต่อพระราชปณิธานว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ อันได้แก่ ด้านการทหารและการบิน พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยในวิทยาการทหารมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ยังทรงพระวิริยะอุตสาหะในการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ด้านการทหารอยู่ตลอดเวลา ด้านการกีฬา พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ อาทิ การพระราชทานไฟพระฤกษ์กีฬาเยาวชนแห่งชาติ พระราชทานพระวโรกาสให้นักกีฬาไทยผู้นำความสำเร็จนำเกียรติยศมาสู่ประเทศชาติ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม และทรงพระราชทานพระราชานุญาต ให้จัดกิจกรรม ปั่นจักรยาน ไบค์อุ่นไอรัก ในงานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ ด้านการศึกษา พระองค์ทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ของประเทศไทยให้มีคุณภาพ จึงสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับประชาชน ได้เรียนรู้ สามารถนำมาใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ทรงพระกรุณา พระราชทานพระราชทรัพย์ ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษา ในถิ่นทุรกันดาร พระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัย ด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระองค์ทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยอันดีของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคล จึงทรงสนพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลทุกแห่ง และทรงเยี่ยมโรงพยาบาลอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ สนับสนุนให้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย ด้านสังคมสงเคราะห์ พระองค์ทรงพระกรุณา ห่วงใยการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะเยาวชนที่ด้อยโอกาส ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปเยี่ยมชุมชนแออัดของกรุงเทพมหานครหลายแห่ง และพระราชทานพระราชทรัพย์ สนับสนุนโครงการของชุมชน ด้านการต่างประเทศ พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยในการทอดพระเนตรและศึกษากิจกรรมต่างๆ ที่จะทรงนำประโยชน์มาใช้ในการพัฒนาประเทศไทย ด้านเกษตรกรรม ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อส่งเสริมกิจการด้านเกษตรกรรม เช่น เสด็จพระราชดำเนินในพระราชพิธีพืชมงคล ด้านศาสนา พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาเป็นประจำสม่ำเสมอ เช่น ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีศาสดาราม ตามฤดูกาล รวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานถ้วยรางวัล การทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ระดับประเทศ ด้านราชการ พระองค์ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการการถวายความปลอดภัย สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด ปัจจุบันคือ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เป็นส่วนราชการในพระองค์ นับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย มีความสำคัญยิ่งต่อประเทศไทย ในหลวง หรือพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ ทรงเป็นตัวแทนของสถาบันที่ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศ และประชาชนชาวไทยอย่างอเนกอนันต์ จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ประชาชนชาวไทยทุกคนที่มีจิตสำนึกในความรัก เลื่อมใส และกตัญญูกตเวที ที่จะน้อมถวายพระพร แด่พระมหากษัตริย์ ด้วยคำว่า เรารักพระเจ้าอยู่หัว